ระระระละครสั้น เรื่อง ไปเที่ยวล่องแก่ง ไปรับชมกันเลยยูฮู โห กลับมาจากทะเลไม่กี่วัน แค่วันเดียวเองด้วยซ้ำพ่อจะพาไปล่องแก่งอีกแล้ว ใช่สิ ไหน เทปที่แล้วมันบอกว่าอยากไปไม่ใช่เหรอ ก็จัดให้ไง อยู่ใกล้นิดเดียวไปได้สะดวกสะดวก บอกเลย วันนี้เอาอูฐแดงไป เพราะว่า อูฐขาวอ่ะกำลังซ่อมแซม โอเค อ๋อต้องไปทางนี้จำได้ละ ไปล่องแก่งเพิ่งเปิดมาไม่กี่เดือน เราจะไปกันใช่ไหมโมเดล
ใช่แล้ว
แล้วทำไมวันนี้จีจี้ไม่มาล่ะ เพราะว่าจีจี้ไปเรียนพิเศษเนอร์เซอรี่เพราะ จีจี้อ่ะ ไปกันเลย เดี๋ยวต้องเข้ามาซื้อตั๋ว เพราะมันไม่แพงมาก ใช่ต้องไปทางนี้ ว้าน่ากลัวจังเลย รถลอยเลยเป็นไง อูฐแดงก็เริ่มจะพังแล้ว ว้าว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอเค ไปเลย เบรกเบรกเบรกอย่าขับแรง มีเด็กมีเด็ก โอ้ ถึงแล้วจ้า เฮ้ยผิดทาง นี่มันทางสวนสนุกชัดๆโอ้ยอะไรเนี่ย กลับรถกลับรถแบบเหว พ่อหลงทางแล้วเนี่ยหนู เพราะว่าเขามีสวนสนุกปราสาทแล้วก็ล่องแก่งเราจะไปล่องแก่งแต่เขาพาเรามาสวนสนุก เดี๋ยวเราคอยดูออกปราสาทแน่ๆแล้วเมื่อไหร่จะ ออก ล่องแก่งสักทีเนี่ย แล้วเขาทำรูอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีกระจกให้เราดูเลย ดูสิ ออกปราสาทจริงๆด้วย อ๋อต้องไปทางนี้ เข้าใจแล้ว กว่าจะเดินทางก็ปาไปแล้วสองนาที เฮ้อ ทางนี้ใช่ไหมล่ะ นี่เจอทางไปล่องแก่งแล้ว เจอสักที นี่ไง กว่าจะเจอ แล้วหาที่จอดรถก่อน โอเค เจอสักที ถึงแล้วจ้า จอดรถตรงนี้ได้เลย โอเค ถึงแล้ว ดูล่องแก่งซิ
โอ้
เปิดประตูอูดแดงไม่เป็นอีกละโอ้ย หนูว่ามันสูงมากเลยอะแม่ เดี๋ยวก็ได้เล่น แล้วเอาหนังสติ๊กมาทำไมเนี่ย ผมเก็บแล้วครับ เพราะผมอยากเล่นน่ะ อ๋อ นี่ ห้ามหายกันนะ แต่พ่อแม่จะอยู่ตรงนี้แหละ เด็กๆไปเล่นเลย ไปเล่นตามสบายเลย พ่อกับแม่อยู่ตรงนี้เอง ไม่ไปไหนเลย ถ่ายรูปอยู่ตรงนี้เลย พ่อแม่ไม่เล่นเหรอคะ ใช่
เน้นถ่ายรูป
ไป นี่ในที่สุดเราก็จะได้เล่นแล้ว โอ้สะพานคือแบบ ชันมาก วิน้ำตกอยากเล่นมานานแล้วเนี่ย ล่องแก่งมันแบบโอ้โห ต้องรีบเดินหน่อยเพราะว่ามันใหญ่จริงๆ โหขึ้นปะ เดี๋ยวจับมือกันจะได้เร็วๆ เราต้องเดินไปทางนี้ <sighs> เหนื่อย กว่าจะได้ขึ้นมา สูงชะมัด เหนื่อยมาก ขอบอกตรงๆ นี่ นี่มันที่ใส่ชุดว่ายน้ำใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ นี่คือที่เปลี่ยนชุด
อือหือ
โอ้สะพานแกว่ง ว้าว ดูโอ้สูงจังเลย นี่เหรอที่เราขึ้นมาเนี่ย แน่นอนได้เล่นอันนี้แน่ๆอยากเล่นจะแย่อยู่แล้ว สไลเดอร์ใสเนี่ย พี่เขาบอกว่ามันมันไม่อันตรายเลยแม้แต่นิดเดียว เด็กห้าขวบขึ้นไปเล่นได้ เดี๋ยวฉันขอลงก่อนนะ โอเค นั่งได้เลยครับ เพิ่มนอนนะครับ ว้าวโอ้อ้า อ้าโอ้เร็วอ่ะอ้าอ้าว้า อ้า ตัวทำไมมันเร็วอย่างงี้ โอ้การหายใจ
บุ้ม
โห สูงมากโมเดลลงมาได้เลย
เฮ้ย
โห มันน่ากลัวจัง สูงแน่ๆนั่งได้เลยนะครับอย่านอนนะครับเริ่ม โอ้ โอ้ โอ้โอ้อ้า การหายใจอยู่เนี่ย ฉันไม่ค่อยกรีดหรอกฉันไม่กลัววู้ แค่วู้การหายใจ
บุ๋ม
โอ้
สนุกจริง
ไปเล่นอย่างอื่นกันดีกว่านะพี่ ไปกันกรีดจนเสียงแหบเลย อย่างขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่อะสิ อุ้ยอยากเล่นเรือแพเรือคายักอะ อยากเล่นอยากเล่นเราตรงไหนอะ อ้าว้า เกือบจะได้เล่นละเขาจอดตรงไหนอะ ไม่รู้เลย จอดตรงไหนเนี่ย อาจจะขึ้นได้ วู้น้ำตก ใส่หัวเลยหัวเปียกหมดเลยอะ แต่พี่หัวไม่เปียกเพราะพี่ไม่ได้นั่งตรงนี้ โอ้ เรือไม่เห็นแรงเลยอ่ะ เรือช้าจัง ดูสิโหดูแผนที่สิพี่ เราอยู่ตรงนี้แล้วเขาจะอ้อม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 ไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วเขาจะมีการลอดอุโมงค์ไปทางนี้แล้วก็กลับมาใหม่อ่ะ มัน Amazing มากๆเลยนะพี่ ถ้าไปอีกทางหนึ่งมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าไปทางลาบหญ้ามันก็จะเป็นอย่างนี้อึฟอึฟ ก็ปึ๊บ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 เหมือนกันแล้วก็ไปทางนี้อึฟอึฟอึฟ มันก็จะไปออกทางเนี้ย เออใช่ ตอนนี้เราผ่านมา อุ๊ย เราไปทางหญ้าแล้ว นั่นสินะเมื่อกี้เรายังอยู่ตรงนี้อยู่เลย อ๋อเราอยู่ทางสีเขียว อ๋อเข้าใจละ เร็วหน่อยสิเรือ ช้าจังเลยนะ สนุกมากๆเลยนะทุกคน ถ้าใครอยากเล่นก็สามารถโหลดเกมซากุระมาเล่นได้เลยนะ สนุกจริงๆเข้าไปแล้ว เข้าไปในอุโมงค์แล้ว โหน้ำลึกเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนเขาจะจอดแต่ก็ไม่ได้จอด โอเค ก็ไปทางนี้ต่อ ก็วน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  วนไปเรื่อยๆอ่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนชอบกันไหมเออถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของ Wawa ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ